วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้เฮ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวนะคะว่ากระทรวงการคลังก็ได้เตรียมเสนอคณะกรรมการเยียวยาประกอบด้วยปลัดหลายกระทรวงเป็นกรรมการ ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ เพื่อพิจารณาเรื่องการเยียวยาหลายทุกกลุ่ม โดยเฉพาะการเยียวยาผู้มีอาชีพอิสระกลุ่มแรกสำหรับผู้ไม่ผ่านคุณสมบัติจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน รายชื่อตกหล่นตั้งแต่ลงทะเบียนครั้งแรก หากนำมาตรวจสอบใหม่อีกครั้ง หลายด้าน และหากผ่านหลักเกณฑ์การตรวจสอบ ก็จะได้รับการเยียวยาหรือไม่ ในขณะเดียวกันวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะหารือในเรื่องการเยียวยาประชาชน ที่ตกหล่นในกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน หากได้ข้อสรุปแล้วก็จะนำเสนอให้กับคณะกรรมการคัดกรองการใช้จ่ายเงินกู้ รับทราบอีกครั้ง ตามกระบวนการของการใช้เงินพระราชกำหนด พรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท และจะเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ตามลำดับถัดไปนะคะ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางนั้นนะคะ ก็ขอย้ำว่าผู้สูงอายุซึ่งได้รับเบี้ยยังชีพรายเดือน ตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ตามอายุ หากทำอาชีพอิสระแล้วมาขับแท็กซี่ ค้าขาย ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้เตรียมจ่ายเงินในขณะนี้ เพราะจะซ้ำซ้อนในส่วนของกลุ่มเปราะบาง ทั้งนี้ในส่วนของกลุ่มเปราะบางงวดแรกก็จะรวบยอดจ่ายครั้งเดียว ทั้งเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายน รวมเป็น สองพัน บาท จากนั้นกรมบัญชีกลางก็จะจ่ายเพิ่มเติมอีก ในเดือนกรกฎาคม รวมเป็น สาม เดือน เพื่อให้ผู้สูงอายุ คนพิการ แม่เด็กแรกเกิด ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง นายลวรณกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ